หลังสงกรานต์น้องก็ลืมสัญญาหลังเมษาก็ไปเราเดินกวนจะลอยจริงแม่หนูสิงตาสวยเพชรชายเจ็บปวดเอเล่เมื่อคำพักมาพังก็เมื่อหลังสงกรานต์ต้องคุกลานย้อนอนาจใจดำเห็นเขารวยเลยไปจอยต้องจำผู้ตายมันทำบอกเลยเมินก่อนเราเขามาตาคนเดิมจำได้อยู่หน้าแม่ใบข้าวตามก่อนข้าวซอยแกงแกงแม่บ่แดงอยู่หัวดอนที่เว้าเป็นต้องมาเป็นโตเมืองชายเล่นกับนาหลังโคมนำกันยามกลางวันนอนตามเอวบางเล่นบอลสอนผ้าคำยางกะยนกาหากเจ้าไปใส่พี่ช่วยน้อง ดำนา เจ้าเด้อวัยรุ่นเด้อ อย่าพูดตีของเพชรดาบอย่าพูดตีของเพชรดาบคนงามยืนเบาอยู่ห่มข้าลำก็น้องก็คอยใจลอยยืนเซออยู่นานใจลอยยืนเซออยู่นานหลังสงกรานต์หักพังเอเล่ฮึเอเล่เอเล่เอเล่มาสั่งเอเบื่อผู้หญิงจังสิได้ความหักความจนแอบเป็นล้นแอบยืนเส้นเดี๋ยวทิ้งเทพของเราหักน้องจากเจ้าหลายกูหลายแน่ หลังสงกรานต์น้องอาจถึงกับเขา ตั้งวันเราน้องทำใจน่าดูน้องที่เขาอยู่ใต้ต้นกามปูน้ำตาไหลลงกับทางหลังโซ โอ้ยเห็นผู้สาวเดาเราดินพัน ขอบคุณครับ
ลมหาพายผัดตอง หัวคำยำแรงแสงบุไทยลงลังคำมากะเงาลวง เป็นเมียหลวงผู้สูงสันมาเหสีองค์ใหญ่ แต่หัวใจมันปวดร้าวคือแผลซ้ำใจน้อง เป็นเมียที่ถูกต้องแต่บ่ถูกใจผัว บ่แสบนัวคือเขาผู้ที่เป็นเมียน้อย ไว้ตามใจแห่งเป็นบาตัณหากาปัดย้ำ แก ผัวผู้ใดเป็นบางแน่เกิดศาสตร์ใดอยากให้พ่อ ผัวแนวนี้แม่นบ่เอา นี่นา ฉันนี่ละบ่ได้ผัวมีไม่ใจสองปวดสมองหัวคิดนะวันแห่งเป็นหาสิตายน้ำแต่เมียหน่อยอีมาลาผู้มาใหม่แต่บอกอย่างไรกับบ่ได้อยากอายเสือไผ่ประชา เป็นเพราะว่าเบญจันทร์ได้ตอบตกลงกับเสด็จพีไต่เทพให้รับเอานางมาลาเขามาอยู่ในเมืองแล้วก็พาพี่ไส้กับพี่สะใภ้เขามาพอตรงเอ้ย
เพคะ
อย่าเอาเด้อผัวนั่นมันปวดสมองเทได้ตรง
อาเสียมาอย่างไรย่าแม่เสียมาเคียงเคียงเคียงขาเจ้าของไอ้อย่างอยู่เป็นส่วนนักศิลดีแล้ว ย่าแม่ก็จะมันตามใจย่าพอสุยางสุแนวเนาะเห็นว่านี่ตกกลางคืนมากข้างห้องมาทบเมียใหญ่ไปนอนกกเมียหน่อยหลายเดือนแล้วหากบ่มาเพชรนักสีมันก็แย่อยู่ในบางฉันว่าเมื่อวานมันบ่จำ
แมน
อีพีปอบนี่ออกมาสองเทียกันได้ว่าสองความหนึ่ง
เสียเหตุจังใดล่ะตรงขึ้นหนักอยู่คือกันน่ะล่ะ
ม่อมจะจะเสวาพระชายามาราชนี่ต้องเลื่อนคู่หีไงมาแทนแน่นอนเลย
คู่อหย่างกระตรง
คู่หีไง
เอามาสั่งมาแท้คู่แนวนี้ก็มีอยู่สันบอ
มีเบิดบ้านเบิดเมี่ยงแถวใช่ว่านนี่ทั้งหลายคู่หีไง
ตรงก็ได้ ว่าไปทั่วไปทีบหลายตรงเอ้ย
เพคะ
ถึงบ่มานอนน้ำฉันก็บ่เป็นอย่างดอกฉันบ่ได้มากมากในกามป่านนั้นขอแค่ให้ลูกชายทั้งสองของฉันได้รับความสุขจากแม่อีกจากน้อยมีบุญกับมีคุณอายุครบยี่สิบห้าปีก็จะได้แต่งงานแล้วล่ะ
เสด็จแม่พระเจ้าค่ะ
มาจังใดลูก
เสด็จแม่เป็นอย่างน้อดูอาการว่าสดชื่นสีพระพักแม่เจ้าก็ดูเศร้าม่นหมองแท้พระเจ้าค่ะเสด็จแม่
แม่นแล้วเสด็จแม่ แล้วเสด็จพ่อไปใส่ บ่ทันได้เขามานอนน้ำเสด็จแม่เลย
ในลูกทั้งสองก็ต้องมาสังเกตแม่ป่านันก็ได้ดอก เว่าถึงพอของเจ้าอย่าได้กล่าวถามหาบอกมานอนน้ำมันด่ามาก็หลายเดือนแล้วแม่นอนผู้เดียวจนว่าชินแล้วล่ะลูก
ฟังแม่จ่าพ่อเดาได้ ในพระไทยของน้อยหนุ่ม ความกลุ้มใจเขาแล่นต้องความหมองเศร้าเขาทับถม ขั้นผมหูจังสีบ่ปล่อยแม่ อยู่เดียวได้โอรสชายมีคุณสิอยู่นอนนำเจ้า
แม่ผมเอ้ย ยามหนาวมาลูกเสียวแพ้ตุ้มคุ้มกายเสด็จแม่ ลูกสิกอดน้อแม่ไว้ ขันจนแจ้งแม่นคอยวางเด้อน้อง แม่ผมเอ่ย
ลูกทั้งสองก็ต้องเป็นห่วงแม่เด้อแม่ได้ยินพวกเจ้าเว้าแบบนี้แม่ก็สบายใจแล้วล่ะแต่ว่าลูกทั้งสองให้จำไว้อย่าคือพอเด้อคำอย่าสุน้ำห้อยกันแม่สิขอเตือนไว้ถ้าเจ้าสองคนแต่งงานไปแล้วอย่าไปหาเอาเมียหน่อยคือพอเจ้าเด้อลูกเด้อ
พระเจ้าข้าเสด็จแม่มีคนสิบ่เป็นคนหลายใจคือเสด็จพ่อแน่นอนพระเจ้าข้าเสด็จแม่
เพชรบุญก็สิไปเอาเมียสองแน่นอนพระเอกเสด็จแม่
ดีแล้วล่ะลูก
แม่หลับเพคะเพื่อนว่าเกิดว่าเป็นไส้นี่ยังมากๆไม่กามถามเจ้าของมันขักจังแถวเมียสอนมึงว่าเป็นประจำแม่
แม่
พอโอรสมีบุญพอโอรสมีคุณมาอยู่นี่เอง เสด็จพ่อของเจ้าน่ะให้มันตามไปนอน นี่กระจวนหอดเวลาบรรทมแล้วรีบไปนอนนะพระโอรสพ่อของเจ้าน่ะเป็นห่วง
นี่มาล่า เธอมีสิทธิ์อีหยังมาออกคำสั่งกับลูกชายของฉันนะคะ อยากหอน้ำการรับการนอนทุกเมื่อทุกเว้นก็ไม่เห็นอยากป่านนี้ละมาล่า
อ้าว ถ้าเสด็จพี่มาสั่งหม่อมฉันมานี่หม่อมฉันมามาหอดหองบรรทมของพระมเหสีดอก คิดเบิ้งคิดเบิ้งตั้งแต่ผัวน่ะก็ยังไม่อยากมาหาเอง ปวดเน่า
นี่เสด็จหน้ามาลากลับไปก่อนเถอะพระเจ้าค่ะเดี๋ยวจักหน่อยมีคุณกับมีบุญกับสิเขาไปนอนแล้วบอกเสด็จพ่อว่าต้องเป็นห่วงหม่อมฉันดอกพระเจ้าค่ะเสด็จนะ
เธอกลับไปเถอะมาล่า ฉันไม่ผิดเองที่ยอมรับกติกาของเธอแต่ว่าฉันขออย่างเดียว อย่ามาบอกกระแทกแดกดันกันในบอมาล่า
อ้าว กะที่บอกคิดว่าหม่อมฉันนี่เป็นคนดีจังเลยนะหรือเพคะ มาเธอนี่นี่หวังดีจริงๆเพราะว่าผัวน่ะใส่มา เฮ้ย เป็นก็ได้ดอกวะ เสียเวลามาลาคนสวยนี่สิมาหาวอกับคนแก่เฮ้ยบอมาละเสียอารมณ์
โอ้ย โอ้ยอีผากมึงเลย ยืดอะไร จำจำเอาเลยจำจำเอาเลยจำจำยากอยากก็ยากไม่อยาก ยากน้ำหอดเรียงหลับเรียงนอกของเด็กเด็กหน่อยเอาในย่าแม่
ไม่อย่างตรง
อันเขาว่าว่าว่าแม่นี่เนื้อตี
มันบอกว่าอย่าง
เอาไว้ย่าแม่เถ่าเนี่ย
โอ้ยนอตรงก็ได้ กสิเทาแน่อยู่น่ะล่ะบางแน่ลูกไส้ไงเป็นบ้าป่านนี้แล้ว
เอาบัดแถวแม่งใส่ว่าลูกที่ลูกหาคือตัวใส่อ่องตองมุสนา
เอาสิเฮ็ดแนวใดมีวิธีบ่
นี่วิธีเดียวเพคะ
วิธีใด
ไปทุบหนามาไหมจบ
ทุบนา
ไปคาดว่าน้ำซุปเมียหน่อย